Oh my god.
Oh my god!
Huh?
แต่ถ้าเธอหัว เธอสิเลิกอยู่บ่ บ่ เฮาเลิกบ่ได้ ก็คนมันใช้หมดสอง ไปแล้ว ความสวยมันควรสิเป็นของฉันเท่านั้น เธอสองคนสิมาแข่งสวยฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจังใด ก็คนมันใช่ หมดแล้ว สินข้อแปดเคยท่องอยู่บ่ ระอายใจบ่ที่ทำให้เขาแย่งซื้อกัน ก็เคาะ แค่ฉันไม่ใช่ บ่แค่อย่างทางนาน ของฉันสูตรเคลียร์สิวลดรอยสิวลดรอยดำรอยแดง ทาปุ๊บสิวแห้งปั๊บ บอกเลยว่าเลิศมากค่ะแม่ ส่วนของฉัน สูตรผิวเรียบเนียนคุมมันลดสิวอุดตัน ใครรูขุมขนกว้าง มาทางนี้ หลังทาแล้วผิวจะเนียนเรียบมากขึ้น เหมือนใช้ primer ใช้ก่อนแต่งหน้า ปังมากแม่ โอ้ยสั่งเลยยุกวันตา มานั่งทำตาเป็นพี น้องอายุ30ทำไมยังสวย
Huh?